สวัสดีครับ เจอกับผมอุ้ยบ้านไร่คันทรี่ฟาร์มนะฮะ วันนี้มาเจอ ต้นกล้วยนะครับ เป็น เขาเอิ้นนี่ยังก่อนนี่ ปีกล้วยดิ ปีกล้วยแปลกเนาะพี่น้องเนาะ ปีกล้วยเกิดจากดิน นี่
หวีละหวีหนึ่ง
ต้นอยู่นี่
หวีหนึ่งหกหวีหนึ่งเจ็ด
อันนี้โผล่จากดินนะครับ เนี่ย โผล่จากดินมาเลย นะครับ พากันได้ถือได้งวดได้ก่อน ฮะ พากันถือได้งวดได้ก่อน 04ก็เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับ04 51แล้วก็งวด38นะครับ เข้านะครับ นี่ฮะ ปีกล้วย เกิดมาจากดินนะครับ โผล่ขึ้นมาเลย ครับ นี่ครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7อันนี้6นะครับ ตัวนี้มี6ตัวนี้มี7นะครับ6 7ด้านล่าง ด้านล่าง1 2 3 4 5ด้านล่างมี5นะครับ เป็นลูกเล็กนะครับ6 7 5นะครับด้านล่าง1 2 3 4 5ด้านล่าง5นะครับ5 6 7เรียงเลยตีเอาเลยพี่น้องเด้อ ลองตีครับเนี่ยครับ โผล่ขึ้นมาจากดินเลยนะครับ ขึ้นจากดินเลย นี่ลำต้นครับ ลองนับดูเองก็ได้ครับ
ย่างเก็บหมด เก็บเอง
ด้านล่าง
สองหน่วยให้ไป ไปกินน้ำมัน
มา5138เขาตรงดิ งวดเลข5138อ่ะ
51บน38ล่าง
เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ04อันนี้ ผงาดขึ้นข้างบนเลยนะครับ เนี่ยเกิดโผล่ขึ้นมาจากดินเลยนะ เขานับหวี ไอ้นับลูกมันมี6 5 6 7
หวีหนึ่ง
5 6 7
แล้วนับน้อย
แต่ว่าวันนี้มี7แท้ละ6 7 2 7เลข27เลข67มาอยู่ แต่บ่ชนเลขดังอีก1 ปี อันนี้ผงาดขึ้นบนนะครับ มันขึ้นเองนะครับตัวนี้ ก็ตีเอานะครับพี่น้องนะตีเอา ดวงใครดวงมันนะครับโชคใครโชคมัน บางคนตีเป็นก็ถูกนะครับ บางคนตีไม่เป็นก็ แล้วแต่บุญแล้วแต่โชคนะครับ อันนี้6ลูกอันนี้7ลูกข้างล่างนี่5นะครับ ถ้านับลูกเล็กด้วยมันก็น่าจะเกินนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8นะครับข้างล่างมี8นะฮะ ถ้านับลูกเล็กด้วยนะครับ ข้างล่างมี8 6 7 8นะครับ6 7 8นะครับหวีข้างล่างมี8ลูกนะครับ ก็ไม่มีละมี1ปี ลองตีดูครับ แปลกประหลาดแปลกมากไม่เคยเห็น ขึ้นจากดิน โผล่ขึ้นมาเลย
อีดีแล้วเกิดว่าไต่ มันดินได้แต่ยังไงมันก็มีต้นตัวมันว่า ต้นกับต้นเป็นนอไหม
มันก็เกินนอขึ้นทั้งปลายต้นมันพุ่นแล้วเนาะอันนี้มุดออกมาจากดินเองเนี่ย
เออ
ปลีกล้วยไหม
มันเกิดมาเป็นปีใต้ดินเลยไหม
ทางออกมาจากดินไหม แม่เห็นโดนไหมเนี่ย
เห็นตอนเก็บปกติ ก้อนเหล็กออกหาหนึ่งล่ะ ก็มาเก็บก็เลยเห็นเด็บเห็นเลยลุงสินไทยลูกด้วยเจ้า เพิ่นเมียเพิ่นออกคลิปว่าออกคลิปเป็นเด้มันไทยบอกคนเป็นเด้
นี่ครับขึ้นมานะครับ
เจ้าของบ่ซื้อบอกทุกคนนะ
ออกอีดีเดี๋ยวนี่น้ำบนน้ำล่างนี่
เออ แต่ก็เห็นเขาตายแล้วสิโอ้ยตัวไทยบ่เอา
เนี่ยครับ คนไม่มีโชคนะ
เกิด มันออกอีหลีได้บ่แท้
คนบ่มีโชคเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีโชค
ก็เลยเงืดมา จะไม่เรียนออกอีหลี เขานับน้อยได้หรอ เขาก็เลย
นับหน่วยล่ะหน่วยมี ข้างเทิงอัน6กับ7ข้างล่างนี่8หน่วย ถ้าว่านับหน่วยก็มี5นี่ครับต้นไม่สูงนะครับ มือก็ยื่นถึงอยู่
ปลาที่
ต้นเล็กๆแต่โผล่ขึ้นมานะครับ
มีเป็นหัวติดคอ
โผล่ขึ้นมาจาก ใต้ดินเลย นะครับ ใครเคยเห็นก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับใครตีเป็นตัวไหนหรือตีเป็นก็ คอมเมนต์บอกตัวเลขด้วยนะครับ นี่นะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับโชคดีทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ